พระราชดำรัสและพระบรมราโชวาทที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานแก่ผู้พิพากษา ถือเป็นหัวใจอันสำคัญยิ่งที่ทำให้ท่านผู้พิพากษารักษาสถานภาพของความเป็นผู้ประสิทธิ์ประสาทความยุติธรรมให้แก่ประชาชนของพระองค์ทุกหมู่เหล่าอย่างเท่าเทียม ราชอาณาจักรไทยปกครองด้วยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและมีรัฐธรรมนูญเป็นหลักในการปกครองแผ่นดิน ในรัชกาลปัจจุบันพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่10แห่งพระบรมราชจักรีวงศ์ทรงสถิตเป็นศูนย์รวมใจของปวงชนชาวไทยทรงเป็นพระประมุขที่พึ่งพิงและความหวังให้ประสบกนิกรทุกหมู่เหล่าผ่านพ้นวิกฤตของบ้านเมืองด้วยพระมหากรุณาธิคุณจนเป็นที่ประจักษ์ต่อนานาประเทศ เหนืออื่นใด ทรงมีพระราชประสงค์ที่จะปฏิบัติพระราชกรณียกิจร่วมกับปวงประสบกนิกรเพื่อสนองพระราชปณิธานในพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรดังที่ได้พระราชทานพระปฐมบรมราชโองการแก่ปวงชนชาวไทยว่า เราจะสืบสานรักษาและต่อยอดและครองแผ่นดินโดยธรรมเพื่อประโยชน์สุขแก่อาณาราษฎรตลอดไป พระราชกรณียกิจมากมายจึงเป็นไปเพื่อการส่งเสริมทำนุบำรุงชาติบ้านเมืองและประชาราษฎร์ให้อยู่เย็นเป็นสุขมีความเสมอภาคในการดำเนินชีวิตอย่างเท่าเทียมกันด้วยพระมหากรุณาธิคุณจากทศพิธราชธรรม พระราชกรณียกิจด้านการศาลและการอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นต่อสถาบันศาลยุติธรรมโดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานแนวทางในการปฏิบัติหน้าที่ของผู้พิพากษาและข้อคำนึงในการใช้กฎหมายเพื่อการรักษาความยุติธรรมให้ดูแลประชาชนทุกหมู่เหล่าให้ได้รับความเป็นธรรมในกระบวนการยุติธรรมทุกอย่างให้เป็นไปตามขั้นตอนตามกฎหมายทุกประการมีหลักฐานชัดเจนประชาชนมีความเชื่อมั่นและไว้วางใจในกระบวนการยุติธรรม ดังได้สะท้อนผ่านพระบรมราโชวาทที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวได้พระราชทานแก่ผู้พิพากษาศาลยุติธรรมสำนักงานศาลยุติธรรมในโอกาสเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายสัตย์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่ณศาลาดุสิตดาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตเมื่อวันที่ 24 มีนาคม พุทธศักราช 2564 ความตอนหนึ่งว่า
ในการอำนวยความยุติธรรมนั้น มีข้อควรคำนึงอยู่ว่า กฎหมาย เป็นเครื่องมือสำคัญ สำหรับรักษาความยุติธรรม ก็จริง แต่เมื่อจะนำมาใช้ ต้องอาศัยดุลพินิจที่ถูกต้อง ด้วย ผู้พิพากษาจึงต้องใช้ ดุลพินิจอย่างรอบคอบและรอบด้าน และวินิจฉัย ตัดสินให้ถูกต้องชอบธรรมตามตัวบทกฎหมาย ตามศีลธรรม และตามความเป็นจริง หากท่านทั้งหลาย จะได้คำนึงถึงเรื่องนี้ และตั้งใจ ปฏิบัติหน้าที่ ให้สำเร็จผล ตามที่ได้ปฏิญาณไว้ ก็จะสามารถ สร้างสรรค์จรรโลงความยุติธรรม ให้เป็นที่ศรัทธาเชื่อถือของประชาชนได้อย่างแท้จริง
และเมื่อวันที่ 7 ธันวาคม พุทธศักราช 2563 นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณต่อสถาบันศาลยุติธรรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารที่ทำการศาลฎีกา ทรงฉลองพระองค์ครุยตุลาการศาลยุติธรรมและทรงประทับยังห้องประชุมใหญ่ศาลฎีกาเพื่อพระราชทานพระราชดำรัสแก่ข้าราชการตุลาการในศาลฎีกายังความปลาบปลื้มเป็นล้นพ้นแก่เหล่าข้าราชการตุลาการศาลยุติธรรมทั่วประเทศได้มีขวัญและกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อประสิทธิ์ประสาทความยุติธรรมให้แก่ประชาชนและน้อมนำพระบรมราโชวาทและพระราชดำรัสมาเป็นแนวทางในการอำนวยความยุติธรรมด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อให้เกิดความยุติธรรมแก่ประชาชนชาวไทยอย่างเท่าเทียม พระราชกรณียกิจด้านศาลยุติธรรมของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสะท้อนถึงพระมหากรุณาธิคุณและแรงบันดาลใจให้แก่ข้าราชการของแผ่นดินในการทำหน้าที่บำบัดทุกข์บำรุงสุขเพื่อสร้างความยุติธรรมให้กับประชาชนทุกหมู่เหล่าได้มีความมั่นคงตลอดไปสวัสดีค่ะ